นี่มึงติดใจตอนทางลูกลังใช่ไหม กูถึงว่าตั้งแต่เป็นนักดาบแล้วมึงมองกูยังไงไม่รู้ไอ้ราชัน
ทำไม
กูเพื่อนมึงนะมึงมองหน้ากันไม่ติด
มึงได้กูแล้วมึงคุ้มกูจะบอกให้
คุ้มยังไง
คุ้มเลยกูมีทุกอย่าง
ที่ผายกลัวจะให้กูมาแบกเวทีอะไร
ไปไปเป็นเจ้าสาว
กูจะ กูจะเป็นลิเกกรรมกรเลย
ไปเป็นเจ้าสาว
ฮะ
มองไปแล้วไม่มีใครนอกจากแกไอเชียงไปเดี๋ยวกูแต่งหน้ามาให้
บ้าไง อย่า
ไปนอนรอเลย
โอ้ มึงเอาคนหน้าหวานๆมาแต่ง เออ มึงให้ดีนะ งานที่แล้วชิบหายตำรวจกักด่านเจอกูตกใจเลย
ตกใจคิดคิดว่าอะไร
เขาบอกตัวเหี้ยอะไรขับรถเนี่ย โอ้โหมึงผัดยันหัวเลย เออ
รักหลอกจึงหยอกเล่น
เออมึงเอาไว้ให้กูอาบน้ำมั่ง
เดี๋ยวนี้ตามไปนะไปกินข้าวเดี๋ยวเลี้ยง
เออ
เดี๋ยวเลี้ยงนะเดี๋ยวฉันเลี้ยงวันนี้ พอฉันเลี้ยงแล้วแกก็จ่ายด้วย
พี่ อยู่ไกล ถึงท่า ฉลวย บ้านพี่ปลูกกล้วยเอาไว้หน้าบ้าน เชื่อหรือไม
เดี๋ยวฉัน่เขียนคิวให้
กล้วยน้ำว้า
คนเราเขาบอกว่าวันคิวต้องกบ
หรือว่ากล้วยไข่ น้องเยา จะทานหรือไม่กล้วยยาวใหญ่และเป็นกล้วยพันธุ์ดี กล้วยหักมุก พี่ก็ปลูกไม่น้อย ลูกใหญ่เครือย้อยห้อยเสียจนตองแตง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เขา เลิกกันว่าแจ่มจันทร์กินเก่ง หิวกล้วยไม่ให้เป็นแข่งถ้ากินเก่งก็เชิญเจ้ากิน
โอ้โหเพลงนี้เพราะ
ถ้าฉลวย
อาฉลอ
ปลูกแต่กล้วยพันธุ์ดีเสียนิดก็แบ่งนะสิ กัดกินปลายหวีแหวงวิ่น ถ้าหากน้องยาว นี้จะกิน
เดี๋ยวเขาจบมาให้ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ยังร้องไม่จบเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวเขาช่างกระจกให้แกดู
อิจฉาความสวยแน่เลยเนี่ยเห็นไหม
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ แกสวยไม่เป็นรองใครเขาเลย
คนมันจะสวยแต่งยังไงมันก็สวย
แกต้องสวยไม่เป็นรองเจ้าสาว
เดี๋ยวถ้าแต่งสวยเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ไปแต่งนี่เลยนางงามเทพี
อ่ะ
ลอยกระทงแม่
โอ้โห หน้าแกนั่นมันคมจริงๆสวยจริงๆว่าใครสวยๆนะสู้แกไม่ได้ลองส่องดู
จริงไหมเนี่ย
ชมพู่นี่สู้แกไม่ได้เลยนะชมพู่อารยานี่จะบอกให้
เฮ้ย
ฮะ
หายเล่นใกล้เมนด้วยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ยังไม่ทันไรเลยผีออกมาเพศพลาดเลย
ไม่มี วัดก็ไปอยู่ได้
มึงทำไงวะเนี่ยเพื่อน
เป็นยังไง
คิ้วสองชั้นเนี่ย เขามีแต่รถทัวร์สองชั้นนะนี่เก็บคิ้วสองชั้น
ดูปากมันเหมือนกระจับเลยไหม
จับอะไร
กระจับนักมวยอ่ะ รีบแต่งตัวรีบแต่งตัว
นี่อะไรดำๆเนี่ย
ดั้งไงเขาเรียกไร้ดั้ง
ทีหลังมึงเขียนดาวเขียนดาวเนี่ยเขียนดาวเออกำลังแฟชั่น
อ๋อ ออกกำลังแฟชั่นถอดเสื้อผ้าออกเร็วๆเดี๋ยวพระองค์มา
เฮ้ยเราเล่นกันยังไงในร้านค้ากลับหมดแล้ว
เร็วๆเร็วๆเร็วๆแกเร็วๆแกเร็วเดี๋ยวพระองค์มา
อยากดูไวๆไปดูรถวิ่งมอเตอร์เวย์นู่น ไวแน่
เร็วๆไม่ต้องกลัวฉันมีผ้าปิดให้แกอยู่
เนี่ย มึงรักกูเนี่ยกูถึงได้ชอบมึงเนี้ย
เออ เอาเถอะนะไม่มีใครเห็นแกแน่นอน
ชุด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 
เอานี่เอานี่มาด้วย เออนี่สวมนี่สวมก่อนนี่สวมก่อนนี่ก่อน
ไอ้เด็ก ที่ผายตูดไข่เนี่ย
จะไปรู้เหรอ
ดำดำ
โอ้โห ไม่ต้องอายแล้วเราชอบอย่างแก
นี่มึงคิดอะไรกูปะเนี่ย
มา แกจะต้องสวยในงานนี้ เพื่อรองใจพระองค์ท่านจะได้รู้ว่าพระองค์เป็นหญิงหรือเป็นชาย สวยสวยที่สุด ทรงผมทรงใหม่ โอ้โห
Stop ไอ้ห่ามึงแต่งยังไงเนี่ย
ทำไมล่ะ
เหมือนขยะเปียก
ไอ้หมี
จ้า
ฉันเห็นความสวยแกเนี่ยใช่ไหม ชีวิตเนี่ยฉันไม่อยากมีเมียเลยนะ
นี่ความสวยของกูเลยเนี่ย
ไม่อยากมีเมียเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะมึงอุบาทมาก จำไว้เราซ้อมกันก่อนซ้อมกันไว้
จะผายกูสู้คนนะมึงจะมาซ้อมกูเนี่ย
มาโถไม่ใช่แบบ
กูช่วยขนาดนี้มึงยังจะมาซ้อมกูอีกเหรอ
หมายความว่าซ้อมกันก่อนว่าเรารักกันเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ว่าพระองค์รู้ใช่ไหม
เออพระองค์
แล้วถ้าพระองค์มาล่ะเขาก็ต้องกระทืบกูสิ
เขาจะทำอะไร เราทนไว้
ทนไว้
ทนไว้อย่าสู้เพื่อพระองค์
เพื่อพระองค์ อ้าวมึงจะได้พิสูจน์พระองค์เป็นผู้หญิงผู้ชาย
จะได้รู้
ผัวจ๋า
จ้า
ผัวรักเมียจริงแล้วผัวอย่าทิ้งเมียนะ
เออน่ะเออน่ะไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
จะเข้าจะออกแล้วผัวต้องบอกเมียนะ
เออน่ะเออน่ะ
หมันไส้
เงินเดือนผัวออกแล้วผัวต้องให้เมียนะ
เออน่ะเออน่ะ
ลูก
แป๊บพี่แป๊บไป
โอ้โหถีบเฉียงด้วย
แล้วนะ
ใครเนี่ยใครเนี่ยผัวขา
อย่าสู้นะอย่าสู้
เห็นราชันลงมันไส้นี่คนอะไรแสนเลว
ใครเนี่ยผัวขา
แม่
เฉยๆไว้นะเฉยๆไว้
นี่จะมาทำลายพิธีฉันหรือยัง
คนใส่เอว ใส่ไหล อย่ามาชี้นะ มีนิสัย ร้อนแรง แม้พอเขา กดรีโมท เธอก็ กระโดดขานรับแม่มันไส้นะ
อราชบนสนุกเลยค่ะไม่ใช่ชิน
หุ่นยังผัวฉันไม่สนหล่อนหรอก ไม่ต้องหุ่น
ชินยังสวยเนี่ย
อยู่ผู้ชาย ก็ขยับ ทำการ กระฉับกระเฉง ท้องมาลงของเน่า ของบูด
ไอ้จริงป่ะ ถ้าโกหกจะกระทืบ หลอกกูสองเที่ยว
นี่แฟนคลับดวงแก้วมึงจะกระทืบเลยเหรอ
ให้กูทีละบาททีละบาทแต่ต้องเป็นพระประจำวันนะ
ลงของเน่าของบูดอะไรเนี่ย
หยุดนะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้เดี๋ยวอุ้มเห็นเดี๋ยว
มึงเป็นกระสือไง
ท้องมาลง
อีแป๊ก
ยี่โตดมะเร็ง
นี่มันว่ามันว่าเมีย พี่พี่ต้องจัดการนะ ทีเนี่ย
อย่าไปยอมราชบุตร
ไม่ได้เชิญ
พี่ดูสิ
ราชันจะจูบจะกอด
แต่ฉันทำแบบนี้ได้ยังไง
ไม่ต้องกลัว ราชันจะจูบจะกอด กับไม่ย่อยายี
นี่ตายแล้ว
จะไม่ ให้ใคร อวดดี มากดขี่ คมเหง
โอ้ย ราชบุตรระวังพี่คะ
ไปมาเดี๋ยวนี้นะ
จะยกล้อแล้วพัวขา
ถ้าใครจะมาแกล้งคนสวย
โอ้โห
พี่ก็ จะช่วยน้องตบ
ว้าย
ให้มันกระโดดเหมือนกบ
สวยมาก
ที่นอนสลบหงายเก่ง ถ้าหากดนตรีได้ ระดับเราก็ ขยับ ตามเพลง
อ๋อ ราชบุตร
เรากลับแล้วใช่ไหมมาเลย
แป๊บ แป๊บอย่าสู้อย่าสู้ อย่าสู้อย่าสู้อย่าสู้
ไอ้กูสู้ยัง
อย่าเพิ่งสู้อย่าเพิ่งสู้ อย่าสู้อย่าสู้ อย่า แต่ แต่
ราชันอย่ามายุ่ง
แกก็มาดูท่าปัญญาอ่อน
เฮ้ย
อย่าสู้นะอย่าสู้
อย่าอยู่เลย ไปค่ะ
ความลืมตัวของราชันตบหน้าราชบุตรอัญเชิญ
จุกลา กล้าตบหน้าเราอัญเชิญ โอ้โห ใช่สิ เดี๋ยวนี้คำสั่ง คำพูดของเราฉันไม่มีความหมายสำหรับเจ้าอีกต่อไป เจ้ารักมัน ก็เพราะมันสวยไง
สวยตรงไหนนะ
เจ้ากล้าแม้กระทั่งผิดคำสัญญาตลอดวัน ก็ดีนะฉัน เอาสิ นี่เมื่อเจ้าอยากจะรู้นักไม่ใช่เหรอ ว่าเราอัญเชิญกับอัญชลีเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่า ถ้าเจ้าอยากจะรู้นะ ก็ดูให้มันเต็มตาสิว่ามันเหมือนกันไหม เอ้า
ราชบุตรอัญเชิญ
คนคนเดียวกัน
ข้าหลวง